เที่ยวเมืองแห่งออนเซ็นแห่งประเทศญี่ปุ่นอย่าง Beppu กันค่ะ ใช้เวลาเดินทางจากฮากาตะประมาณ 2 ชั่วโมงเราก็จะถึงกันที่เมือง Beppu กันแล้ว ที่หน้าสถานีของ Beppu นะคะ ก็อย่าให้เสียชื่อค่ะจัดไปกับบ่อน้ำพุร้อน อันเนี้ยอุ่นๆล้างมือแล้วฟินกำลังดีเลยนะคะ ที่นี่มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยพูดอังกฤษเก่งมาก แถมแผ่นโปสเตอร์เนี่ยก็มีภาษาไทยด้วยนะคะ ที่แรกที่เรามาก็คือบ่อนรกหรือจิงโกกุนะคะ แต่ไม่ต้องแปลกใจถ้าเห็นว่าที่เมืองเนี้ยจะมีควันพวยพุ่งตลอด บ่อน้ำพุร้อนตรงเนี้ยจะมีทั้งหมด 8 บ่อด้วยกันนะคะ บ่อที่ต้องมาเช็คอินก็คือบ่อสีฟ้าค่ะ อันเนี้ยเป็นความร้อนจากธรรมชาติเลยนะ แล้วก็มีบ่อสีแดงหรือว่าบ่อโคลนนะคะ และที่ด้านหน้าทางเข้านะคะเขามีบ่อน้ำพุให้เราแช่ฟรีด้วยนะ คือแช่แล้วสบายเท้าฟินมากค่ะ ที่เมืองนี้นะคะเขาก็จะใช้ไอน้ำจากความร้อนใต้พิภพเนี่ยในการทำอาหารค่ะ แล้วข้าวโพดคุณยายคือหวานฉ่ำมาก และอีกหนึ่งร้านที่อยากแนะนำเลยก็คือไก่ทอดโทริวากะนะคะ เป็นร้านไก่ทอดที่อร่อยมากทุกคน จริงๆ เมนูที่ร้านมีเยอะมากแต่ว่าเมลเลือกทานเป็นไก่ทอดคาราเกะค่ะ ยิ่งทานตอน